กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงผีเสื้อเนี่ยนะครับ ภาพแรกที่เข้ามาในหัว ก็คงจะเป็นปีกสีสันสดใส ที่โบยบินอย่างสวยงามใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ดูบอบบางพวกนี้เนี่ย เขารับรู้โลกรอบตัวที่เต็มไปด้วยดอกไม้และใบไม้ได้ยังไงกันนะ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกความลับที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งของมันกันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าเราแค่เดินไปเหยียบอาหารปุ๊บ แล้วรู้รสชาติได้เลยทันที โอ้โห มันฟังดูเหมือนเป็นพลังวิเศษจากหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับสิ่งมีชีวิตบางชนิดบนโลกเราเนี่ย ความสามารถสุดล้ำนี้ มันคือเรื่องจริงในชีวิตประจำวันของมันเลย และสิ่งมีชีวิตที่ว่านั่นก็คือ ผีเสื้อที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เองครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ พวกมันชิมโลกทั้งใบด้วยอวัยวะที่เราอาจจะคาดไม่ถึงที่สุด ซึ่งนั่นก็คือ เท้าของมันเองครับ เอาล่ะครับ คือให้เข้าใจว่าเรื่องนี้มันน่าทึ่งแค่ไหน เราลองมาเริ่มจากการเปรียบเทียบกับตัวเราก่อนเลยครับ สำหรับมนุษย์เราเนี่ย ประสาทสัมผัสเรื่องรสชาติทั้งหมดจะรวมศูนย์กันอยู่ที่ลิ้น ซึ่งอยู่ในปากของเราเนี่ยแหละครับ แต่สำหรับผีเสื้อแล้ว โอ้โห เรื่องราวมันแตกต่างไปคนละเรื่องเลยครับ อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้เลยครับ ถ้าเป็นมนุษย์เราอะตุ่มรับรสอยู่ที่ลิ้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับผีเสื้อแล้ว กระบวนการรับรสทั้งหมดเนี่ยถูกย้ายไปอยู่อีกส่วนของร่างกายโดยสิ้นเชิงเลยครับ อวัยวะที่สำคัญที่สุดในการรับรสของมัน กลับไปอยู่ที่เท้าครับผม และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ทั้งหมดนี้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเท้าของมันทำหน้าที่แบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ มันมีกลไกทางวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความสามารถพิเศษนี้ เรามาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักกับปากของผีเสื้อกันก่อน พวกมันมีอวัยวะที่เรียกว่างวง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Proboscis นะครับ ลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกับหลอดดูด ที่ปกติแล้วจะม้วนเก็บไว้อย่างดีเลยครับอยู่ใต้หัวของมัน แล้วพอถึงเวลาจะกินน้ำหวานเนี่ย มันก็จะคลี่หลอดนี้ออกมาเพื่อดูดอาหารครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผีเสื้อจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าดอกไม้ดอกไหนเนี่ย มันคุ้มค่าพอที่มันจะยอมเสียเวลา และพลังงานเพื่อคลี่งวงออกมาดูด หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ มันจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่มันกำลังเหยียบอยู่นั้นน่ะคืออาหารชั้นเลิศ คำตอบของคำถามนั้นอยู่ที่ปลายขาของมันนี่เองครับ บริเวณเท้าของผีเสื้อเนี่ยนะครับ มันเต็มไปด้วยอวัยวะรับสัมผัสสารเคมี ที่มีความไวสูงมากๆ ที่เราเรียกว่าเคโมรีเซปเตอร์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือตุ่มรับรสขนาดจิ๋ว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 จำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่บนเท้าของมัน และนี่แหละครับ คือเครื่องมือวิเศษที่ทำให้การชิมรสด้วยเท้าเป็นไปได้จริง เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ผีเสื้อใช้ความสามารถสุดพิเศษนี้ทำอะไรได้บ้าง กรณีแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การหาอาหารอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ คือระบบของมันเนี่ยมันสุดยอดมากครับ เราเรียกมันว่าระบบชิมก่อนดื่มก็ได้นะ ลองนึกภาพตามนะครับ พอผีเสื้อบินไป แล้วก็ landing เท้าแตะดอกไม้ปุ๊บ ขั้นตอนที่ 2ทำงานทันที คือเจ้า chemoreceptor ที่เท้าเนี่ยจะเริ่มสแกนหรือชิมทันทีเลยครับว่า เอ๊ะมีน้ำตาลไหม เข้มข้นพอหรือเปล่า พอเจอเป้าหมายปั๊บ ขั้นตอนที่ 3 สัญญาณไฟฟ้าจะวิ่งปรี๊ดจากเท้าส่งตรงไปที่สมองเลย และสุดท้ายนะครับ สมองได้รับสัญญาณปุ๊บ ก็สั่งการทันที โอเค เจอของดีแล้ว แล้วก็สั่งให้งวงเนี่ยคลี่ออกมา เริ่มปฏิบัติการดูดน้ำหวานได้เลย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นในเวลาแค่พริบตาเดียวเอง นี่คือระบบชิมก่อนกินที่มีประสิทธิภาพสุดยอดจริง ๆ ครับ มันช่วยให้ผีเสื้อเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาและพลังงานอันมีค่าของมัน ไปกับการสุ่มจิ้มงวงลงไปในดอกไม้ทุกดอกที่มันไปเกาะเลย ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวเพื่อการอยู่รอดที่ชาญฉลาด แล้วก็น่าทึ่งมากๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ความสามารถในการชิมรสด้วยเท้าของผีเสื้อเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของมันไม่ได้มีแค่การหาอาหารให้ตัวเองเท่านั้นนะ แต่มันยังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของมันในอนาคตด้วยครับ เรื่องของเรื่องก็คือ เมื่อผีเสื้อตัวเมียพร้อมที่จะวางไข่เนี่ยนะครับ มันมีภารกิจที่สำคัญมากๆรออยู่ เพราะว่าลูกๆของมัน หรือก็คือเจ้าตัวหนอนเนี่ย เป็นนักกินที่ช่างเลือกมากๆมากๆเลยครับ คือหนอนผีเสื้อหลายชนิดเนี่ยนะครับ จะกินใบไม้จากพืชแค่ชนิดเดียวเท่านั้น ชนิดเดียวจริง ๆ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าแม่ผีเสื้อไปวางไข่ผิดต้นเมื่อไหร่ ลูกๆที่ฟักออกมาก็จะไม่มีอะไรกิน แล้วก็ต้องอดตายในที่สุดครับ ดังนั้น ภารกิจของแม่ผีเสื้อนี่จึงสำคัญต่อความเป็นความตายของลูกๆเลยครับ มันจะบินไปเกาะตามใบไม้ต่างๆ แล้วก็ใช้เท้าของมันนี่แหละครับ ชิมใบไม้นั้นๆ แต่คราวนี้มันไม่ได้มองหาน้ำตาลแล้วนะ มันกำลังอ่านลายเซ็นทางเคมีของใบไม้ใบนั้นอยู่ครับ มันกำลังตรวจสอบว่า ใบไม้นี้มีสารเคมีเฉพาะตัวที่ถูกต้องสำหรับเป็นอาหารให้ลูกๆของมันหรือเปล่า และถ้าคำตอบคือใช่เท่านั้นแหละครับ มันถึงจะยอมวางไข่ เห็นไหมครับว่าเท้าของผีเสื้อเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ตุ่มรับรสธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือห้องแลบเคมีเคลื่อนที่ที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับ แล้วถ้าถามว่ามันไวแค่ไหน บอกได้เลยว่าความไวของมันนั้นน่าทึ่งมากครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าคีโมรีเซปเตอร์ที่เท้าของผีเสื้อบางชนิดเนี่ยนะ ไวต่อการรับรู้น้ำตาลมากกว่าลิ้นของมนุษย์เราถึง 200 เท่า 200 เท่าเลยนะครับ ลองจินตนาการตามดูสิครับว่าถ้าเรามีความสามารถขนาดนั้น แค่เศษเสี้ยวของน้ำตาลสัมผัสโดนผิวหนังเราก็รับรู้รสหวานได้แล้ว นั่นแหละครับ คือโลกแห่งความเป็นจริงที่ผีเสื้ออาศัยอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นนะครับ ครั้งต่อไป เมื่อเราเห็นผีเสื้อแสนสวยบินมาเกาะที่ดอกไม้ หรือร่อนลงบนใบไม้อย่างแผ่วเบา ให้รู้ไว้เลยครับว่า สิ่งที่มันกำลังทำอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคิดเลย มันไม่ได้กำลังพักผ่อนหรือยืนเฉยๆเลยแม้แต่น้อยครับ แต่มันกำลังทำงานอย่างหนัก มันกำลังทำการสำรวจกำลังอ่านข้อมูลทางเคมีที่ซับซ้อน จากพื้นผิวที่เท้าของมันกำลังสัมผัสอยู่ ไม่ว่าจะเพื่อหาอาหารให้ตัวเอง หรือเพื่อหาบ้านที่ปลอดภัยที่สุดกับลูกๆของมันครับ อาจจะพูดได้ว่ามันกำลังชิมโลกที่อยู่ใต้เท้าของมันอย่างตั้งใจที่สุด และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่มักจะซ่อนกลไกอันน่าทึ่งไว้ในสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นจนคุ้นตา และทำให้เราได้รู้ว่า ทุกการกระทำเล็กๆ ของผีเสื้อนั้น มีความหมายอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ